สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ พบกันเช้าๆ พามาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลครับพี่น้อง นี่พามาเก็บบักบวบนะครับ พาไปชมบรรยากาศครับ ไปเก็บกันเลยครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ ไปครับพี่น้อง ไปเก็บบักบวบ บักฟัก บักแฟง พอไปได้อ่อมครับ ไปอ่อมไปผัดนี่แหละครับ ไปครับ พามาหาเก็บบักบวบ ไปน้ำเต้า ไปไว้อ่อมครับ ไปไว้ผัดไว้อ่อม เบิ่งครับ กำลังเป็นหน่วย งาม กำลังเจาะหน่วยครับ บวบ นี่ครับ ต้นเอ็นเต็นอยู่ สี่ห้าหน่วยครับ นี่ บวบ บวบ กำลังงามครับพี่น้อง นี่ นี่แก่เร็วเลย พามาหาเก็บบักบวบ ไปอ่อมครับ เอ้า เห็นบ่ครับพี่น้อง บวบกำลังงาม นี่ น้อง กำลังอ่อมแซ่บเลยล่ะ เก็บไป เก็บไป นิดนึงพอได้อ่อม วิถีบ้านเฮาครับ งาม เห็นครับ พามาเก็บบักบวบไปผัดครับ วิถีบ้านเฮาครับ ขึ้นอยู่ว่าไผสิเลือกแบบใดครับ ความสุขสำหรับเฮาแล้ว นี่ครับ เล็กๆน้อยๆ เป็นความสุขที่ทำได้ หาได้เอง ทำได้เอง จะมีบักบวบ น้ำเต้า นี่ฝรั่งกิมจูครับ หรือว่าสีดา อันนี้เขาก็ปลูกเองครับนี่ พี่น้อง บ่ได้ซื้อครับ พอได้กิน พอได้อยากอยู่ครับ เพราะบ่ได้ซื้อเขาครับ ซื้อเขาก็แพงคือว่าแหละครับ พามาเก็บบักบวบครับพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่ง ไปหมอบอยู่ครับ บักบวบ นี่ครับ เช้าหนึ่งก็พอได้กินครับ มีหลายครับ บวบกำลังออกหน่วย บวบ นี่ครับ เต็มเต็ม บวบครับ นี่ พอได้ฝนก็เริ่มออกหน่วยครับ นี่ครับ บวบ เริ่มออกหน่วยแล้ว นี่จักลักเป็นหน่วยตอนแก่สิ เอาไปเฮ็ดแนวครับ บวบ เป็นบวบหอมครับพี่น้อง พามาอยู่ไฮ่อยู่นาเก็บบักบวบครับ อันนี้เอาไปผัด งามพี่น้อง เอาเลือกเอาใส่พอดีพอดีครับ นี่ พอแล้ว ผัดใส่อ่อม นี่ครับพี่น้อง นี่บักเขือ ข่าตะไคร้ครับ ปลูกไว้ เพราะบ่ได้ซื้อเขาครับพี่น้อง เขือกับเขือ อันนี้คางกบครับ กำลังออกดอกครับ จ่อหน่วยแล้ว เขือครับ ปลูกไว้ซุอย่างซุแนวครับ อันนี้ก็เป็นบักถั่วพูครับ กำลังงาม เรื่อย ถั่วพูกับบักฟัก ฟักใหญ่ครับ ฟักเขียว เอาเลยครับ อุไรรัตน์สมบูรณ์คือเก่าครับพี่น้อง มีแคครับนี่ แคเตี้ย นี่ครับ ตอนนี้ต้นสมบูรณ์แล้ว กำลังสิตูมดอกครับ เดี๋ยวคาดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็สิเก็บดอกบ่ทันแล้วครับ แคกำลังเริ่มออกดอกแล้วครับพี่น้อง ที่บ้านเฮาครับ ครับ เก็บดอกแคครับ ดอกแคสวยๆ แกงส้มก็ได้ครับ แจ่ว แจ่วป่นแจ่วหยังก็แซ่บครับ ดอกแคปลอดสาร 100% ครับ ปลูกเองกินเอง นักเลงพอครับ ซื้อบ่ต้องหา ในสถานการณ์ยุคโควิดระบาดที่มีทางเดียวครับ อันไหนพอลดค่าใช้จ่ายได้ก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ สวัสดีครับ จั่งใดก็ฝากติดตามทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ